ก็ทราบไว้เลย ว่าพี่น้องเราที่นี่และก็มวลมหาประชาชนทุกท่าน ไม่ได้กลัวแน่นอน มากไปกว่านั้น คุณยิ่งลักษณ์ อยากจะถามคุณยิ่งลักษณ์เหลือเกินว่า วันนี้ ยังจะอยู่เป็นนายกต่อไปได้อีกได้ยังไงในเมื่อคุณไม่สามารถรักษาชีวิตของพี่น้องคนไทยให้ปลอดภัยได้อีกแล้ว ยิ่งลักษณ์วันนี้มันหมดความชอบธรรมแล้วใช่ไหมพี่น้อง นั่นคือเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไปวันนี้แล้วมันก็สะท้อนให้เห็น ถึงความไม่ชอบธรรมของยิ่งลักษณ์และก็รัฐบาลที่มันรักษาการอยู่ตอนนี้ ว่ามันไม่สามารถบริหารประเทศให้ประชาชนนั้นอยู่กันอย่างมีความสงบสุขปลอดภัยได้อีกแล้ว แต่มันก็ไม่ใช่แค่นั้นครับพี่น้อง สาเหตุที่มวลมหาประชาชนออกมากันมากมายขนาดนี้ และมันก็เป็นเหตุผลที่ มันมีน้ำหนักที่คุณยิ่งลักษณ์ จะต้องลาออกไปให้เร็วที่สุด ไม่ต้องมาดื้อด้าน เดินหน้าเลือกตั้งอีกแล้วเพราะเราต้องการการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งใช่ไหม คำพูดอยู่ไม่กี่คำที่ยิ่งลักษณ์ชอบพูด มีอยู่ 2-3 ประโยคเท่านั้นเองพี่น้อง 1. ดิฉันมาจากการเลือกตั้งค่ะ ผมขอถามคุณยิ่งลักษณ์นิดหนึ่งเถอะ ว่ามันมีประเทศไหนในโลกบ้าง ที่คนที่มาจากการเลือกตั้งแล้วสามารถโกงแค่ไหนก็ได้ คุณที่มาจากการเลือกตั้ง จะมาแก้กฎหมายกติกาเพื่อให้คุณได้ประโยชน์อย่างเดียวได้ แบบนี้เนี่ยไม่มีที่ไหนในโลกเขายอมรับกันหรอกครับคุณยิ่งลักษณ์ สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันล้มเหลวโดยสิ้นเชิง คุณอย่าอ้างดีกว่าว่ามาจากการเลือกตั้ง เพราะเสียงที่เลือกตั้งมานั้นไม่ได้ต้องการให้คุณมาทำให้เศรษฐกิจประเทศมันพังเหมือนทุกวันนี้ มันไม่ต้องการให้คุณมาทำลายสังคมไทยให้เกิดความแตกแยกเหมือนทุกวันนี้ และไม่ได้ต้องการให้คุณมาทำลายการเมืองไทยให้มันล่มสลายเหมือนทุกวันนี้ด้วยพี่น้อง ที่พูดมานั้น ไม่ได้กล่าวขึ้นมาลอยๆแต่มันมีหลักฐานแทบทั้งสิ้น ล่าสุดเมื่อวานนี้เองปปช.ก็ได้ชี้มูลแล้วในโครงการจำนำข้าว โครงการที่ทำร้ายและทำลายจิตใจและโครงสร้างเศรษฐกิจของคนไทยทั้งประเทศอย่างไม่เคยมีมาก่อน พี่น้องครับ มันมีรัฐบาลไหนในโลกบ้าง มันมีรัฐบาลไหนในโลกบ้างที่มันทำลายกระดูกสันหลังของชาติ มันไม่มีหรอกครับ มันไม่มีรัฐบาลไหนในโลกที่คิดจะทำลายแม้แต่กระดูกสันหลังของชาติตัวเอง วันนี้ปปช.ก็ชี้ให้เห็นแล้ว ว่าโครงการจำนำข้าวที่ทำมานั้น มันมีการทุจริตเกิดขึ้น แล้วนักวิชาการต่างๆก็เตือนกันไม่รู้จะกี่ครั้งแล้ว เมื่อวานอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองก็พยายามอธิบายขยายความให้เข้าใจว่าโครงการจำนำข้าวเนี่ย นอกจากมันจะคอร์รัปชันมากมายแล้วมันยังไร้ประสิทธิภาพและทำลายโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศโครงสร้างการค้าขายข้าวของประเทศ วันนี้คุณไปสัญญากับชาวนา ว่าจะจ่ายเงินเขา คุณหลอกเขามาซ้ำแล้วซ้ำเล่า10 วัน 15 วันยังให้อภัยได้คุณหลอกชาวนาไทยมา2 ปียังไม่พอเลยวันนี้ คุณขึ้นป้ายหาเสียงได้ยังไงวันนี้ว่าจะเดินหน้าทำโครงการต่อไปให้สำเร็จแค่นี้มันยังเจ๊งไม่พออีกเหรอ ผมเตือนคุณยิ่งลักษณ์ไว้ ให้ระวัง แล้วก็ขอเตือนคนไทยทุกคนด้วย ว่าถ้ายังจะเดินหน้าให้รัฐบาลแบบนี้จัดการเลือกตั้งและมาบริหารประเทศอีก ต่อไปนอกจากชาวนาจะไม่ได้เงินแล้ว รัฐบาลแบบนี้แหละมันจะไม่มีเงินจ่ายแม้กระทั่งข้าราชการ เพราะฉะนั้นวันนี้สดๆร้อนๆสอรส.ออกมาข่มขู่ข้าราชการบอกอย่าออกมาร่วมกับมวลมหาประชาชน ถ้าข้าราชการไม่อยากเดินไปถึงจุดที่รัฐบาลไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนให้ต้องยิ่งออกมาร่วมกับพวกเราครับ อ้าวเป่านกหวีดให้ข้าราชการออกมาร่วมกับพวกเรามากขึ้นอีกพี่น้อง อ้าวทางนี้ด้วย ช่วยกันครับ ยาวๆ ผมพูดแบบนี้คุณยิ่งลักษณ์จะตอบผมว่ายังไง คุณยิ่งลักษณ์ก็จะบอกว่าดิฉันต้องรักษากติกาค่ะ ถ้าเราไม่รักษากติกา ประเทศก็เดินหน้าต่อไปไม่ได้ค่ะ พี่น้อง เขาพูดกันให้ทั่วประเทศแล้ววันนี้ ว่าคุณยิ่งลักษณ์อย่าพูดเลยว่ารักษากติกาเพราะที่ผ่านมา2 ปีกว่าคุณเคยรักษากติกาไหม รัฐธรรมนูญเขาบอกว่า คุณต้องแถลงผลงาน ของรัฐบาลทุกปี คุณเคยแถลงไหมที่ผ่านมาคุณเป็นรัฐบาลมา2 ปีเนี่ยครบปีคุณแถลงไหม แล้วนี่มันเคารพกติกาหรือเปล่า กติกาเขาบอกว่า ห้ามเสียบบัตรแทนกันคุณเสียบแทนเลยคุณเคารพไหมกติกา พวกคุณปฏิเสธแม้กระทั่งอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญคุณเคารพไหมกติกา ตกลงก่อนที่คุณจะมาพูดเนี่ยว่าให้เคารพกติกา มวลมหาประชาชนเขาก็ถามคุณแล้วคุณยิ่งลักษณ์ ว่าคุณต้องเคารพกติกาก่อนที่จะให้คนอื่นเขาเคารพกติกา แต่แค่นี้ ที่จะฝากเตือนไปยังไม่พอ คุณก็อยากคิดอยากจะเดินหน้าเลือกตั้งอีก พยายามใช้กระบวนการในการเลือกตั้ง เพื่อมาชุบตัวเองเพื่อมาฟอกตัวเองให้ได้อำนาจกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ประชาชนเขาไม่ต้องการละครับ แล้วก็อยากจะเตือนต่อไปด้วยหลังจากที่ปปช.ชี้มูลแล้วเนี่ย แทนที่คุณจะเตรียมตัวตัดชุดสสรัฐมนตรีนายก ขอฝากขอเตือนไว้เลยว่า คุณอาจจะต้องเตรียมตัดชุดนักโทษแทน เพราะเรื่องนี้ มันเห็นชัดๆว่าโกงมันเห็นชัดๆว่าคอร์รัปชันเพราะฉะนั้นมีคนติดคุกแน่นอน มันถึงเวลาแล้วพี่น้อง มันถึงเวลาแล้วที่ประเทศนี้คนที่คอร์รัปชันคนที่ทำร้ายประชาชนคนที่ทำผิดมันต้องติดคุกสักทีหนึ่ง ในต่างประเทศหลายๆประเทศเนี่ยต้องให้ข้อมูลกันไว้ว่า คนที่เขาทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเขาติดคุกกันจริงจัง อันนี้กฎหมายมันถึงจะศักดิ์สิทธิ์ กระบวนการยุติธรรมมันถึงจะไปได้ และนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งไงครับ ที่พวกเรามาอยู่ตรงนี้กันเพื่อเรียกร้องการปฏิรูปประเทศ และนอกจากจะบอกคุณยิ่งลักษณ์จะบอกพวกเราว่าต้องรักษากติกา อีกอย่างหนึ่งที่ชอบบอก เราต้องรักษาประชาธิปไตยค่ะ ผมขอถามนิดนึงเถอะว่า2 ปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยที่คุณบริหารประเทศอยู่เนี่ย มันเป็นประชาธิปไตยแค่ไหน มันเป็นประชาธิปไตยแค่ไหนใน2 ปีกว่าที่ผ่านมา คุณเสียบบัตรแทนกันนั่นใช่ประชาธิปไตยหรือเปล่า คุณแก้กฎหมาย เพื่อคนบางกลุ่มนั่นใช่ประชาธิปไตยหรือเปล่า มันเป็นแค่เปลือกนอกเท่านั้นแต่จริงๆแล้วคุณนั่นแหละเผด็จการ เพราะฉะนั้น วันนี้ที่เรามา เราจึงต้องมาเรียกร้องให้เกิดการปฏิรูปเพื่อให้เกิดระบอบประชาธิปไตยที่มันสมบูรณ์แบบจริงๆไม่ใช่ประชาธิปไตยแบบยิ่งลักษณ์แบบทักษิณเราไม่เอา เพราะฉะนั้นความเสียหายที่ผมยกไป 2-3 เรื่องเท่านั้นเอง มันก็พอเป็นคำตอบได้แล้วพี่น้อง มันก็พอเป็นคำตอบได้แล้วว่า รัฐบาล ของคุณยิ่งลักษณ์มันหมดความชอบธรรมไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้คนออกมามากมายขนาดนี้ คุณยิ่งลักษณ์อาจจะนับได้สัก 3,000 คน แต่อยากจะให้มาดูความเป็นจริงหน่อยว่ามันกี่ล้านต่อกี่ล้านคนแล้ว แบบนี้เป็นที่อื่นในโลกเขาไปนานแล้วครับ เขาไปนานแล้วครับ หลายคนตะโกนขึ้นมาผมไม่ต้องพูดละคำนั้น เพราะฉะนั้น วันนี้มันถึงเวลาแล้ว ที่คุณยิ่งลักษณ์จะต้องออกไปใช่ไหมพี่น้อง ยิ่งลักษณ์ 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 น่าจะได้ยินชัดเจนแล้ว น่าจะได้ยินชัดเจนแล้วกับเสียงพลังของมวลมหาประชาชน เพราะถ้าคุณไม่รีบออกไปซะวันนี้ แม้แต่แผ่นดินที่คุณเคยเดินเคยอยู่ก็อาจจะไม่ได้เดินได้อยู่อีกแล้ว ความเสียหายที่คุณทำ กับบ้านนี้เมืองนี้ มันมากพอแล้ว และอย่ามาบอกว่า กลุ่มมวลมหาประชาชนสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจ เพราะความเสียหายที่คุณยิ่งลักษณ์และระบอบทักษิณ ทำกับประเทศไทยนั้นมันมากกว่านี้ไม่รู้กี่แสนกี่ล้านเท่า แค่โครงการจำนำข้าวโครงการเดียวที่เมื่อกี้พูดไปว่ามันมีการทุจริต อย่างต่ำๆก็ 4-5 แสนล้าน อย่างมากกว่านั้นก็อาจจะเกินไปอีกพอสมควรซึ่งตัวเลขแม้แต่คนในรัฐบาลก็ยังตอบไม่ได้ แล้วถ้าเราไม่ลุกออกมากันแบบนี้ อีกกี่แสนกี่ล้านล้านบาท ที่มันจะต้องหมดไปกับระบอบทักษิณ ผมคนหนึ่งแหละครับ ที่ทนดูไม่ได้ ผมคนหนึ่งแหละครับที่ไม่ยอมให้ภาษีที่พวกเรานั้นจ่ายออกไป เป็นแสนล้านเป็นล้านล้านบาท จะต้องถูกเอาไปเข้ากระเป๋า คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ผมคนหนึ่งแหละครับที่ทนไม่ได้ ให้ประเทศนี้มันขาด ความเป็นธรรม มันมีแต่ความรุนแรงแบบที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้ว มันถึงเวลาแล้วที่ยิ่งลักษณ์จะต้องออกไปใช่ไหมพี่น้อง วันนี้น่าเสียดาย เวลามีจำกัด เพราะฉะนั้นผมก็ มาพบพี่น้องตรงนี้เพียงเท่านี้ก่อน แต่ก่อนจะไปขออีกสักที ยิ่งลักษณ์ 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 ขอบคุณมากครับ